สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับ ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าครับผม มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ คืนวันที่ยี่สิบสามนะครับโอ้ฝนตกหนักนะพี่น้อง อยู่นาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ถือว่าตกหนักมากๆครับ เป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องฝนตกลงมาเนี่ยเฮ็ดให้ชาวนาหรือว่าชาวสวนหรือว่าพี่น้อง เกษตรรวมถึง ต้นไม้ปูปลาหน้าน้ำล้วนแต่มีความสดชื่นสดใสครับพี่น้อง ก็เลยได้ออกมาสวนแต่เช้าครับ ขนาดมาเช้าๆนี่ก็ยังฝนตกปล่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิง หลังจากที่ คลิปก่อนๆนี่บ่าวยุทธได้มีการ ปรับระบบน้ำ นะครับปรับระบบน้ำ รอรับน้ำฝน ซึ่งอย่างที่ว่านะครับฝนมันตก ตกหนัก ตกอย่างต่อเนื่องตามพยากรณ์ที่มานะครับก็เลยมีการ ปรับ ระดับน้ำขึ้นมาอีกนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำในสระ ถึงสามสระเนี่ยพี่น้อง รวมถึงน้ำที่ธรรมชาติที่เขาเริ่มมาเติมลงในบ่อ นะครับให้เขา บริหารกันเอง นะครับโดยที่ว่าเขาว่างทอนี่แหละเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้ง แต่ว่าก่อนที่สิไปพี่น้องโอ้มาเบิ้งปลาครับ นี่ โอ้ยคิดฮอดเลยเนาะพี่น้อง ผู้ที่ได้ โดนๆบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ ปลามันขึ้นตะฟังไหมพี่น้อง ฝนไหมได้ได้ฝนไหมไหมไหมครับ ผมขึ้นมานี่มันมันแลนน้ำมันใน ขอบบ่อที่เป็นตะพักไหมครับแล้วมีหญ้าไหม เป็นปลาช่อนนั่นสิหลายครับนี่อยุสานี่ แล้วก็มาเจอ ต้นบักขะเมานี่พี่น้องบักเมาปลา บ่แน่ใจว่าพี่น้องหลายๆท่านที่เป็น ลูก ชาวไร่ชาวนา จำได้แน่บ่นี่บักขะเมาปลา เอาไปใส่ต้มปลากับแซ่บครับเพราะมันรสมันสม เอาไปตำหรือกินในดอกก็ได้แซ่บครับพี่น้องนี่ นี่นี่สิมาออกช่วงนี่แหละครับ หน้าเห็ดหน้านี่แหละ เหลือไว้ครับ อนุรักษ์ไว้เบิ่งดิล่ะกำครึ่งมึกอยู่ ขังแห้งผลสุกแห่งสีแซ่บบักข้าวเมาป้าพี่น้อง นี่ โอ้สมคักเด้นี่คุณน่ะ โอ้หลายครับ ปลาอ่อนซ่อนพี่น้อง นี่ครับข้าวเมาปลา เอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะ สมอำลำ หรือว่าสั่งกับแกงใส่ปลานี่ หามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสั่นผู้ใดมีก็อนุรักษ์ไว้นะครับเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า สิ่งที่เฮา นะครับ วางแผนไว้นะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักมากนี่ หลายๆหลายๆแปลงเนาะท่านบ่ได้มีการวางระบบน้ำเนี่ยก็สิ พอหรือสิเจอในเรื่องของคำว่าขาดโศกได้พี่น้อง แต่ว่าของเฮานี่วางแผนไว้ นะครับมาเบิ่ง โอ้นี่พี่น้อง เบิ่งน้ำในคลองสายไกลของบ่าวยุทธครับ เรื่องสวนในน้ำประเสริฐ น้ำเพิ่มระดับขึ้นมาอีกเป็นคืบได้พี่น้อง นี่เป็นคืบเลย ไปเบิ่งระบบน้ำล้นที่เฮาเฮ็ดไว้ รู้สึกว่าเสียงน้ำไหลบึมบัมบึมบัมอยู่ โอ้เสียงปลาไหมพี่น้อง ฮาด นี่ครับ ปลาปลาปลา โอ้โห นี่ครับ โอ้ทุกท่านเลย เห็นแล้วสบายไปไหนดีครับนี่เห็นบ่ น้ำยังหล่นจุกๆอยู่ เบื้องน้ำเพิ่มขึ้นมาในคลองสายไก่อีก หลายเติบครับ กับแปลงหน้าที่ไถไปแล้วเมื่อ เอ่อว่านซื่นนี่ครับพูดนะ ไถแล้วแต่ว่าว่านเขาบ่ได้เพราะว่าถ้าว่านไปในน้ำขัง นะครับเดี๋ยวที่ให้เม็ดเขาบ่เกิด แต่ว่าสิ่งที่ ประทับใจ ที่เขาเฮ็ดสำเร็จนี่ก็คือนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ระบบน้ำล้น ล้นลงสู่คลองสายไก่ นี่คือ แปลงที่รวบรวมน้ำได้พี่น้อง ในช่วงที่ว่าฝนตกหนักๆนี่ บ่อสามบ่อนี่ รับน้ำ พอมีทางน้ำเข้า อยู่สู่แปลงอยู่สู่บ่อนะครับ รวมถึงแปลงไฮ่นา ที่เขาว่างทอเพื่อที่จะเอาน้ำเขาบ่อเขาสะกักเก็บไว้นะครับ ตอนนี้น้ำที่ฝนตกลงมานี่ ก็ไหลตามพื้นดินก็มาลงสู่แปลงเขาลงเก็บไว้ในบ่อ เพราะว่าเขาบ่ได้เก็บไว้ในแปลงนาพี่น้องเพราะเขาสิต้องการว่านเขา เขาสิต้องการว่านเขาเขาก็เลยผัน นะครับ ลงมาเก็บไว้ในบ่อสามบ่อครับพูดนะ บ่อที่สี่นี่กำลังเริ่ม ได้หลายเลยพี่น้องบ่อที่สี่กับน้ำเริ่มก็มาเก็บไว้ในบ่อได้หลายแล้ว พอน้ำในบ่อนี่ เกินความจุที่เฮาตั้งไว้นี่แหละครับพี่น้องอย่างที่บ่าวอยู่บอกฟัง มันสิล้นของมันเองนี่ครับนี่ นี่ครับล้นบึมๆอยู่นี่ เขาก็สิเก็บไว้ในเนี่ยคลองใส่ไก่เฮานี่แหละ เริ่มหลายแล้วครับ บ่าวยุทธเริ่มยิ้มออกแล้วพี่น้องหลังจากที่ ขุดคลองใส่ไก่ บักใหญ่ นะเริ่มยิ้มออกแล้วเพราะว่าเริ่มมีน้ำมาเติมเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแบบ อย่างรวดเร็วครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งห้อยฝน เบิ้งห้อยฝน นี่ก็สิมีขังแน่นี่ครับนี่เห็นปะมีขังแน่ ตามถนนนี่ มองถนนมองนี้พี่น้องปลูกไผ่ไว้ในเด้อ กันพังเพราะว่าเห็นไหมครับ ดินมันบ่เสมอกันมันเป็นเครื่องแอ่งกระทานี่ของสระของบ่าวยุทธมองนี่สีสูงคลองใส่ไก่สีต่ำ บางครั้ง การเอ่อกันการ พังทลายปลูกไผ่ยึดหนาดินไว้นะครับ จังสวนบ่าวยุทธเนี่ยเยอะ ได้เอาไผ่สร้างมนมาลงไว้ เอาไผ่มาลง เพื่อที่จะยึดหนาดิน นี่ครับอันนี้สระลูกหนึ่ง เบิ่งพี่น้องฟังเสียงน้ำมันหล่น นะครับพอฝังท่อไว้หม่องไม้ที่ซักไว้อยู่นะครับ แล้วก็รับน้ำมาจากสาผุนน้ำ โอ้ชื่นใจนะครับพี่น้อง เห็น การบริหาร น้ำของเขาที่ หมุนเวียนไปตามธรรมชาติที่เขาว่างไว้ก็เฮ็ดให้เขาได้ ชื่นใจ เนาะ นี่ครับ น้ำนั้นสิไหลทางนะพี่น้องเคย <laughs> พี่น้องก็เคย ได้ยินเนาะคุณนะ อันนี้คือเป็น พื้นดิน พื้นดินที่ ที่รองรับน้ำอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดสโลปจริงๆมันก็บ่ได้เฮ็ดดอกครับแต่ว่าโดยธรรมชาติที่ พื้นที่ดินเดิมมันเป็นจังซี่เฮาก็เลยวางแผนตามพื้นที่ดินเดิม นะครับน้ำไหลทางก็ลงสระแล้วก็มาลงคลองใส่ไก่ซึ่งหม่องลงคลองใส่ไก่ผมก็เอา ไผ่นี่มาลงไว้ แต่ว่าไผ่นี่ก็ ต้องขยันสางนะครับบ่ซั่นมันสิหนา แล้วผมก็เอาไผ่ เนี่ย กิมซุ่ง มาดักหม่องนี้ไว้พร้อม กันไว้เพื่อ การพังเพราะว่าหม่องนี้เป็นที่ลุ่ม นี่พี่น้องขออนุญาต โพสต์ไปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ พื้นที่ข้างเคียงของผมเพิ่นบ่ได้เฮ็ด ที่กักเก็บน้ำไว้ บ่มีน้ำเลยพี่น้อง อืม เนี่ย นะครับ เพิ่นก็บ่มีแต่ว่า มันแตกต่างจากของ สวนไร่นาป่าตาเสริฐเด้เห็นบ่ แม่นมาหน้าก็เป็นตามา แม่นอยากเฮ็ดหยังกันมีน้ำกับพ่อเป็นตาเฮ็ดจังซี่นะครับ มึง เฮ้อพี่น้องคล้องใส่ไก่ ใหญ่คัก พี่น้องเอ้ยบาดเหนียว ไป โซนด้านนี้ที่เป็นเขตแดนนี่ผมก็ ปลูกไม้ที่ แต่งกิ่งได้ ผมปลูกไผ่ กับปลูกขี้เหล็ก คันไผ่กิมซุ่งหรือว่าไผ่ ตรงลืมแรงนี่พี่น้อง แขนงเขาสิหลายไม้เขาสิเนื้อแข็ง แต่ว่าความตรงของเขานี่เขาสิบ่ตรงแต่ว่าแขนงเขาสิหลายแต่ว่านอเขาอร่อย นอใหญ่นอแซ่บเฮ็ดนอไม่สมหรือว่าไม่แกงก็แซ่บ แต่ว่าพี่น้องก็ต้องขยันในอย่างน้อยสาง จะใส่เขา ออกนอหลายนี่เริ่มออกนอแล้ว พอได้ฝนปุ๊บนี่ เมื่อวานนี่แม่แกงเลยครับ นี่เห็นปะ นอ ขันเขาบ่ได้ ระวังหรือว่าบ่ได้สางบ่ได้แต่งเขานี่บ่นอ เอาต้นแก้ออกนี่ โอ้ขันเขาได้ขึ้นหรือเขาหนาขึ้นมานี่พี่น้อง เอาบ่ทันเลยครับ แมคโครผมเนี่ยมาเอาออก นะ ผมก็ต้องมาสางครับผมมีสางเลยผมสิเหลือไปประมาณจักหาต้นหกต้นนี่พี่น้อง พ่อนะครับบ่สั้นเอาผมเอาว่าท่าน นะผมเลยปลูกไว้ สิบสี่กอพี่น้องสิบสี่กอนี่ก็หลายเด้ สิบสี่กอนี่ก็หลายอยู่ แต่พี่น้องบ่ได้บ่ได้อยู่สวนนี่ เอาระวังเป็นอย่างยิ่งครับ จะเสาไว้หลายแล้วก็ผมเห็นบ่ครับพี่น้องผมสางไอ้ บริเวณต้นมันนี่ ผมเอาแขนงเขาออก นี่ครับบ่ซันนี่มัน พูดนะแขนงเขาอะนะครับ คันปลูกกินเนาะอย่าสปลูกไว้หลายครับปลูกแล้วก็ต้อง แต่งพี่น้อง วันนี้นี่ขี้เหล็กนี่ครับผมปลูกเป็นแถวไว้ ยาวเลย อันนี้ก็ปลูกไว้ถ้า อายุถ้ากินคือกัน มองถนนรอบแปลงติดติดกับเขตแดนเพิ่น นะครับกับการดินสไลด์ดินพังน้ำเพราะว่า ส่วนผมตรงนี้มันที่ต่ำมันเป็นแอ่งรอรับน้ำ แต่บ่แน่ดอกพี่น้องไผ่ไผ่ อัน เสียวออกอยู่มันหลายโพด นะครับ เอา มาเบิงคลองเสไก่มานี่ มองที่รับน้ำก็ เผยแพร่พี่น้องในเบิ้งหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ สถานการณ์จริง นะครับพี่น้องที่เพิ่น เบิ้ง แล้วก็เพิ่นก็คอมเมนต์มากก็คือขอบคุณหลายๆที่พามาเบิ้งสถานการณ์จริงนะครับ แต่ละช่วงมันก็บ่คือกัน ช่วงที่ขุดใหม่ๆมันก็สวยก็งาม นะครับ มันก็แม่นล่ะพี่น้องมันแมคโครแต่งให้ได้งามมาได้ก็งามแต่ว่าคันเจอฝนเจอหยังสิครับ มันก็แล้วแต่ดินน้ำ แล้วแต่ความสโลปพร้อมแล้วก็แล้วแต่ การที่เราป้องกันพร้อม นี่ น้ำเริ่มมาแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวดีที่ผม ขุดแล้วก็สะสมน้ำไว้ เพื่อใส่ในแปลงนานะ รอทวารเขา ไป ไปเบิ่งอีกว่าที่เฮาไอ้วางแผน โน้มท่อลงเพื่อเป็นการ ปรับระดับน้ำ โอ้เห็ดหยังนะพี่น้อง พอยังก็เว้าสู่พี่น้องฟังดิ <laughs> อย่าสว่ากันเด้อ มันเห็ดหยังบุ เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง อึ๊บ เห็ดหยังบุนี่ อืม น่ะพี่น้องได้ยินเสียงน้ำบ่ครับ ไหลจกๆอยู่นี่มองตรงหลุมขนมครกนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มองที่ลอกไหม นี่ครับโอ้ยนี่หนึ่งสาได้นี่พี่น้องเอ้ยคล้องใส่ไก่ผมมองนี่ รับน้ำได้อีก ตั้งหลาย ไป ถนนเส้นนี้นี่พี่น้องก็สิเป็นซุ้มเป็นอุโมงค์ขี้เหล็กเนาะ อุโมงค์ขี้เหล็ก ก็คอยมาตัดมาแต่งเขา ยอดเขาสิได้แตก แล้วก็เขาก็ได้เป็นอาหาร เป็นของฝากของต้อนก็ได้ครับ หรือกันผู้น้องผู้ใดค้าขายก็ พอได้อยู่เด้ครับ เก็บอยู่สวนเจ้าของนี่แหละมาให้มาหน้าก็เอาฟืนอยู่นี่แหละต้ม ใส่ฟืนเนาะต้ม ผักขี้เหล็กยานางผมก็มีครับ เอาอยู่นี่แหละ แบ่งส่วนออกมาให้เป็นสัดส่วน พูดนะ เสียงน้ำ อุ้ยตก พูดนะพี่น้องเสียงน้ำ นี่ครับ จกๆอยู่นี่ นี่ละพี่น้อง อันนี้คือของอันนี้คือ สถานการณ์จริงพี่น้องเจอฝนตกหนักขนาดใด น้ำเขาก็สิมาร่วมไว้หม่องที่เฮา วางแผนไว้วางเป้าหมายไว้ ส่วนที่ไฮหน้านะพี่น้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่หม่องใดมีแองหม่องใดที่เป็น เป็นเอ่อเขาเรียกนะ เป็นคล้ายๆหลุม อ่าเป็นที่ต่ำน้ำเขาก็สิไปกองอยู่หั่น แต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่า สิได้ปรับในจุดใดลงขณะน้ำที่น้ำขัง นะครับ แต่ว่าไอ้ที่เฮา เฮ็ดสำเร็จก็คือนี่แหละครับคันฝนตกลงมาแห้งเท่าใดนี่ สิ่งที่เฮาคาดหวังไว้ผันน้ำออกมาเก็บไว้ในคลองไส้ไก่นี่ นี่มาเบิ่งมาตรใสน้ำพี่ หม่องที่สูง จากระดับน้ำระบบน้ำนี่อันนี้คลองไส้ไก่เส้นเดิม ที่เชื่อมต่อจากสระ สระอยู่ด้านบนพุ่นก็เอาน้ำจาก ฟ้าน้ำนองฝนแล้วก็น้ำจากโซลาร์เซลล์น้ำ อยู่สระนั่นเต็มเลยได้พี่น้อง มันก็หล่นตาม ไอ้สัดส่วนลดหลั่นกันลงไปตามที่เขาวางแผนไว้ มองนี่ที่พ่อยุทธเคยพาไปน้องมาเบิ่งแล้วที่ว่า น้ำมันเริ่มล้นขึ้นมา ตอนนั้นยางมากเลยพี่น้อง น้ำมันนี่ขึ้นมาหอดพีเลยเด้แต่ว่าตอนนี้ นี่ครับปรับลงมาแล้ว ลดลงไปได้หลายเติบ เพราะว่า เขาว่างไว้โน้มท่อลงไว้ ส่วนยางหน้านี่ก็งามเลยครับ เห็นยังกับเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ ส่วนยางหน้านี่ที่ติดกับ ริมน้ำนี่สิไปได้เร็วเพราะว่าเขามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเพราะว่าเขาดึงน้ำใส่คลองใส่ไก่ไว้ แล้วเพิ่มระดับให้มันสูงขึ้น ต้นยางหน้านี่นี่นี่ปลูกที่หลังหมู่เลยพี่น้อง ปลูกปีหกสี่หรือหกสี่หกห้านี่แหละผมจำว่าอะไรน่าจะประมาณปีหกห้าเออหกห้าครับ ยุ่งนี่หาสิบต้น แต่ว่าขอเสียผมบอกพี่น้องฟังแล้วเนาะปลูกไก่ขอบเกินไป เนี่ยยังจะปลูกไก่เกินไป นี่ครับพี่น้องน้ำเริ่มไหลละเริ่มล้นแล้ว โอ้โห ไปไปเบิ่งต่อ เบิ่ง เบิ่งเขาจัดการที่เขาวางไว้พี่น้อง เขาวางแผนไว้นี่เบิ่งน้ำ ไหลไปพูดแล้วร่วมกันอยู่พูดละ นะ มองนี่นี่นี่จะได้ซ้ำสาลูกหนึ่งพูดละครับ พอมันยาวแล้วก็มันก็กว้างน้ำ กว้างนี่บ่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าเมตรได้พี่น้องความกว้างนับจาก ตรงเบิร์มนี่ นะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ้งด้านบน ด้านบนของน้ำ อันนี้ไถเรียบร้อยแล้วครับ รอ หว่านข้าว นี่คันได้ประมาณนี้พอดีพี่น้อง พี่น้องได้สิบอกให้ฟังว่า อ่าผมเห็นหน้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้ผมบำรุงดินเอาโดยการที่ว่า ไถกบฟางนี่แหละ นี่ดินจาก ดินแข็งแข็ง นะครับจากดินหม่องหม่องด้านบนที่เป็นเอียดได้ยังน้อยตัวนี้เริ่ม เริ่มเป็นดิน มี ธาตุอาหารแล้วพี่น้อง ต่อเติมอินทรีย์วัตถุลงไป ดินเริ่มสวยแล้วครับ ไป เพราะว่า เห็นหน้าบ่อยากใส่ปุ๋ยไหมบ่อยากลดต้นทุนบ่อยาก อยากหัวสมัยตะกี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บ่ใส่ปุ๋ยคือกันนะเป็นหยังข้าวเพิ่นคืองามนะ ผมก็เลยบ่ใส่เลยครับ หักดิบเลยพี่น้อง นี่ สิมีปลาบืนบ่เนาะ <laughs> สิมีปลาบืนบ่ อันนี้ผมพาพี่น้องย่างขึ้นมาชมด้านบนที่เป็น อ่าบริเวณเถียงนา หรือที่พักอาศัย นี่ ถ้าเบิ่งคลองใส่ไก่เส้นนี้ต่ออีกนี่ คลองใส่ไก่เส้นนี้มีสันแข็งกันไว้นี่ครับ สันแข็งกันไว้ ท่อมีอยู่สองหม่องครับพี่น้อง ท่อเพิ่มระดับน้ำ อันนี้เขาก็ เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ครับ ล่น ระบบน้ำล่นล่นไปแล้วลงสู่คลองใส่ไก่เส้นต่อไปส่วน ท่อหม่องนี้พี่น้องผมยังพันในเพิ่มระดับน้ำเพราะว่าผมไม่ได้เอาขอต่อ ออกนะครับ เพราะว่า น้ำคลองใส่ไก่เส้นนี้ ผมสิเพิ่มอยู่จุดพูน นะเดี๋ยวเขาคอยสิพาพี่น้องไปเบิ้ง มาสำรวจ <laughs> นำว่าความเสียหายเป็นยังไง ก็ถือว่า ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ ถือว่าสมบูรณ์ บักพร้าว นี่พี่น้อง เริ่มปลูก เริ่มติดลูกเริ่มหลายขึ้นแล้วครับตั้งแต่ปี ปลูกตั้งแต่ปีหกสอง นี่ เออนี่ฝากพี่น้องน้ำเด้อเห็นแล้วก็อย่าลืม ถ้าพี่น้องอันปลูกบักพร้าวน้ำหอม ถ้าเกิดว่าเขาเอาอันก้านหรือว่าเอาใบเขาออกนี่เอาก้านใบเขาออกนี่ เวลาบักพร้าวน้ำหอมเขา เป็นลูกเห็นป่ะพี่น้องทลายนี่ มันมันมีมันมีหม่องรองรับ จริงๆแล้วเขาก็ต้องมี นะก้านมองนี้ครับ เอ่อมาง่อยหรือว่ามาค้ำไว้เพื่อที่สิ รับน้ำหนักบ่ให้ทลายของเขาในรับน้ำหนักมากเกินไปสมมุติว่าถ้าเกิดว่า อ่า ทลายนี่มีผลหลายพี่น้องมันสิมีความเสียหายนั่นคือ ทลายฉีกขาดได้ ฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าเสียคือผมเด้อ จุดนี้ครับ กันตัดได้ตัดไว้จะเอาออกเบิดครับตัดเป็น เป็นไอ้ บ่ต้องตัดจำเอาออกประมาณนี้ก็ได้นี่ เพื่อที่สิให้มันมีหม่องรองรับไว้ นะเบิ่ง พูดนะทลายต่อมาแห่งลูกหลาย ผมก็เลยหู้แล้วครับพอหู้ปุ๊บ บ่ได้ บ่ได้ออกแล้วส่วนหม่องนี้บักพร้าวน้ำหอมนี่ผมได้ใส่นั่นน่ะเด้ใส่เกลือแล้ว เป็นความเชื่อได้พี่น้องผมก็เอา ลงมือทำมือคำตอบ บ่ลองบ่รู้ ก็ลองเบิ่ง แต่ว่าสิ่งที่เห็นนี่บ่เฮาบ่ฮู้ว่าเกิดจากการใส่เกลือหรือว่าเกิดจากความสมบูรณ์ของต้น ของเขาที่ว่ามีน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดแล้วก็เฮาใส่ปุ๋ยตลอดนะครับ แม่นใส่ปุ๋ยตลอดพี่น้องใส่ปุ๋ยปีนึงใส่สองเทื่อ เนี่ยก็เริ่มมี หมากมีผลเพราะเฮาได้ มาให้มาหน้าได้กินอยู่ นะมึง <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็ติดแล้วคุณนะ ออกจัน มันก็มีบางจันบ่ติดลูกพี่น้องแต่ว่า ตัวนี้นี่ยังบ่ทันได้กินลูกเทื่อ เพราะว่าผมเพิ่มระดับน้ำในคลองใส่ไก่ ขึ้นมาให้เขารอเลี้ยงบริเวณ ราก นะ พอได้กินอยู่เด้ เอาฝนเริ่มไหม้แล้วครับ ฝนเริ่มไหม้อีกแล้ว มาช่วงเช้าๆพี่น้องมาพามาชม แล้วก็ฟังเสียงนกเสียง เสียงนกอิหยังต่างๆอ่ะพี่น้องห้อง อ่า ปานข้อลัดพุ่นละ <laughs> พุ่นน่ะ เบิ่งพระอาทิตย์พุ่นน่ะพี่น้องขึ้นทางทิศตะวันออก เอา ไปไปเบิ่งต่อ กล้วยนี่ก็เบิดว่าลาแล้วได้พี่น้องปลูกตั้งแต่ปีหกสองพุ่นน่ะ ดีนะที่เขายัง มีหน่วยมีลูกให้เขาได้กินอยู่พอได้กิน นี่ นึงบักพร้าวน้ำหอมผมนี่ ตั้งแต่ปีหกสอง นะครับ ฝนก็เริ่มมาอีกแล้ว นะ นะครับนี่มองเป็นที่อยู่อาศัยครับ มีศาลามีที่ หลับที่นอน สามารถมานอนที่นี่ได้เลย ห้องครัวก็มีห้องน้ำห้องท่ามีเบิดครับ ศาลาก็มี ฟังเสียงน้ำมาเลยพี่น้อง นี่น้ำจากสระลูกนี่